สวัสดีครับ ผมฟิลร้าน Mocare นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Honor ตัวท็อปสุดครับ กับ Honor Magic เจ็ด Pro ครับผม และนี่นะครับก็คือตัวใหม่ล่าสุดจาก Honor นั่นเอง Honor Magic เจ็ด Pro นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นเรือธง flagship เลยสำหรับ key ในการขายของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือตัวกล้องเลนส์ telephoto ที่มีความละเอียดสูงสุดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล คมชัดในการถ่ายภาพบุคคล
Wow.
การซูมไกล และก็ทุกระยะนั่นเองครับ ต่อมาในส่วนของตัว เอ ไอ เนี่ยก็มี เอ ไอ ในการจับ Deepfake นะครับหรือว่า เอ ไอ ที่ปลอมใบหน้ามาคุยกับเรา และก็ในส่วนของ เอ ไอ ที่ช่วยปรับรูปในการซูม รวมถึงการถ่ายภาพแบบปกติ และก็ เอ ไอ ในการช่วยแปลภาษานั่นเองสำหรับตัวเนี้ยเนื่องจากเป็นตัวเรือธง สเปคก็ต้องเป็นแบบเรือธง ซี พี ยู Snapdragon แปด Elite ตัวล่าสุด และก็ในส่วนของหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค พร้อมกับขนาดหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดแปด นิ้วนั่นเองครับสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับความไวในการชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวสำหรับตัวเครื่อง Honor ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว flagship ตัวเรือธงราคาแพง แต่ถ้าอยู่ในมือร้าน Mocare ราคาถูกแน่นอนครับสำหรับร้านผมเนี่ยราคาจะอยู่แค่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เดิมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Mocare จุด ซี โอ จุด ที เอช หรือใครอยากสั่งผ่าน Shopee Lazada TikTok ก็สามารถสั่งได้เลย ชื่อร้านคือ Mocare นั่นเองครับสำหรับบริการจากทางร้านมีครบเลยนะ ใครอยากผ่อนเรามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับบัตรเครดิตชั้นนำเกือบทุกธนาคาร และก็ใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้ของเลยเรามีบริการส่งด่วนใน สอง ชั่วโมงที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับสำหรับใครอยากติดตามที่ร้านเราก็จะมี LINE @Mocare หนึ่งไว้สำหรับติดต่อ และก็ Facebook Fanpage Mocare นะครับ แล้วก็ TikTok Mocare สามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลเลย คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรมาใหม่อีก กดติดตามไว้นะครับ ไม่พลาดของใหม่แน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ